ช้างที่นี่มันจะเป็นไปทุกคนไงเราจะอยู่ยประจำสุกที่มันได้นั้งอดีไงพอไปคอร์สต,ตัดแฟกเกอร์ลงก็นันแต่ช่วงที่ขาย ไปกินไม่ติงที่อยู่เซตหนึ่งต่กินรับสายแล้วก็บนหัวนะครับคึับเขาอยู่ตรงไหลอยู่ตรงไหนลนี่เห็ลงมาไม่ทันก็เอิบเลยคนอยู่ไกลๆเขามามาจับไว้ครับแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงครับเขาเขามีสติอยู่ไหมตอนนั้นเขาไม่มีกระติกครับแต่ก็คว้าเราไว้ครับหรือว่าคว้าเราปวดเผือตัวตกอะไรเงี้ยนะแล้วเราเป็นไงตอนนั้นผมก็ลงมาช่วยครับลงมาช่วยครับครับ แล้วสภาพของเขาเป็นยังไงฮะเขาแขวนอยู่หร้อว่าอะไรอยู่แขวนอยู่รัาแขวนอยู่ไอ้แววตนี้นะไม่ลยครับเดี๋ยวก็ไฟดูติดติดเลยติดเลเขาไฟไม่ดูติดเขาก็ลวกมาครับอ๋อมันไฟของสตอียี่สิบไ้ไะครับไฟนี้ไม่ทำอะไรฮะเขาเขาของขึ้นก็ทำบนก็อ๋อเอาักล้อขึ้นไปเนี่ยนะตอนนั้นมันไฟมันลวไฟลวด้านล่างก็ม้วนม้วนกลางสลขึ้นไปครับ สลิงไงมอเตอร์ไฟมันรั่วนะที่กำลังเอาอุปรกรณ์ขึ้นไปทำงานเอ้ก็เลยตัดเกียงผ้าเข้าเหล็กไฟก็เลยดูดเอ,อาแล้วอาการเบื้องต้อเป็นไงบ้างครับก็น่าจะไม่มีปัญหารู้สึกตัวตลอดรู้สึกตัวดีนะะใช่เพาระาะว่าคนเป็นเป็นไฟที่คุมวินอยู่ล่างอ๋อเป็นไฟอย่ก็เลยตัดไปเกินไฟัพันก็ไฟความแรงเลยน้อยลง